วันนี้จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศงานก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูง บริเวณสถานีรถไฟบางปะอิน เส้นทางช่วงนี้กำลังมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง ทั้งเสาตอม่อและโครงสร้างคันทางที่เริ่มมองเห็นอย่างเป็นรูปเป็นร่าง เพราะนี่คือส่วนหนึ่งของโครงการไฮสปีดที่จะเปลี่ยนการเดินทางของเราในอนาคตค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดอยุธยากันนะคะ และจุดที่เรามาอัปเดตกันในคลิปนี้ก็คือบริเวณสถานีรถไฟบางปะอินค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดเลยนะคะที่สำคัญของโครงการรถไฟความเร็วสูง ช่วงสัญญาที่ สี่ขีดสาม นวนครบ้านโพนั่นเองค่ะถ้าใครที่ติดตามคลิปก่อนหน้านี้ของเราก็จะจำได้ว่าเราเพิ่งพาไปอัปเดตความคืบหน้ากันมาที่สถานีรถไฟเชียงรากน้อย ซึ่งอยู่ในสัญญาเดียวกันเลยค่ะ คลิปนี้เราก็จะเลยพาทุกคนมาชมกันต่อที่สถานีรถไฟบางปะอิน เพื่อดูภาพรวมความคืบหน้าว่าตอนนี้เนี่ยงานก่อสร้างเดินหน้าไปถึงไหนแล้วบ้างค่ะ จากภาพมุมสูงที่เห็นอยู่นี้นะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่างานโครงสร้างทางวิ่งของรถไฟความเร็วสูง โดยเฉพาะงานวาง segment หรือชิ้นส่วนคอนกรีตสำเร็จรูปของโครงสร้างทางยกระดับมีความคืบหน้าไปพอสมควรเลยค่ะ แนวเส้นทางเนี่ยเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างต่อเนื่องยาว ไปตามแนวเส้นทางของรถไฟอย่างชัดเจน ในช่วงสัญญาที่ สี่ขีดสาม นวนครบ้านโพนี้ เราก็จะเห็นความคืบหน้าค่อนข้างชัดเจนหลายจุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่เชียงรากน้อยที่เราเพิ่งไปอัปเดตมา หรือว่าที่บางปะอินแห่งนี้ก็ล้วนแล้วแต่มีพัฒนาการที่เห็นได้ด้วยตาเปล่าแบบชัดเจนเลยค่ะใครที่ผ่านเส้นทางนี้บ่อยๆเนี่ยน่าจะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนมากเลย จากพื้นที่โล่งๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นแนวโครงสร้างขนาดใหญ่ที่ทอดยาวขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เป็นอีกหนึ่งภาพของความคืบหน้าในสัญญานี้จริงๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในพื้นที่ของสถานีรถไฟบางปะอินค่ะ บริเวณนี้ก็คือแนวคันทางวิ่งของรถไฟความเร็วสูงค่ะ จะเห็นได้เลยว่าโครงสร้างด้านบนเนี่ยติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว และต่อยาวไปไกลเลยทีเดียวค่ะ มองไปสุดสายตาก็จะเห็นแนวคันทางวิ่งต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยนะคะ ส่วนงานติดตั้งโครงสร้าง segment ตอนนี้เนี่ยก็คืบหน้าเพิ่มมากขึ้นค่ะ เครื่องจักรสีส้มขนาดใหญ่เนี่ยที่ใช้ติดตั้งชิ้นส่วนก็ขยับตำแหน่งเลยป้ายชานชาลาสถานีรถไฟบางปะอินไปนิดหน่อยแล้วค่ะ ถือว่าเดินหน้าไปอีกช่วงหนึ่งเลยค่ะ ตรงนี้จะเห็นชัดเจนว่าแนวโครงสร้างเนี่ยเริ่มต่อเนื่องและเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นเรื่อยๆ จากเดิมที่เป็นแค่เสาตอหม้อ ตอนนี้เนี่ยด้านบนเชื่อมต่อกันเกือบเต็มช่วงแล้ว ถือว่าเป็นความก้าวหน้าที่เห็นได้ชัดมากๆเลยสำหรับบริเวณสถานีรถไฟบางปะอินแห่งนี้ค่ะ และอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจเลยก็คือ แนวทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็วิ่งขนานไปกับรถไฟทางไกลเลยค่ะ คือจะอยู่คู่กันไปตลอดแนวทำให้เราเห็นภาพชัดเลยค่ะว่าในอนาคตเนี่ยรถไฟสองระบบนี้ก็จะวิ่งคู่ขนานกันไปค่ะ ถึงแม้ว่าในช่วงที่เราเพิ่งไปอัปเดตกันก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างสัญญาที่ สี่ขีดสาม นวนครบ้านโพบริเวณสถานีรถไฟเชียงรากน้อย และสถานีรถไฟบางปะอินแห่งนี้ ก็จะเห็นความคืบหน้าในงานก่อสร้างโครงสร้างทางวิ่งรถไฟความเร็วสูงอย่างชัดเจนเลย แต่ถ้ามาดูในพื้นที่จังหวัดอยุธยา ช่วงสัญญาที่ สี่ขีดห้า บ้านโพพระแก้ว ซึ่งช่วงนี้ก็จะรวมสถานีรถไฟความเร็วสูงอยุธยาอยู่ด้วยนั้นเนี่ยจะเห็นว่ายังไม่มีความคืบหน้าในการเริ่มงานก่อสร้างเลยค่ะ โดยช่วงนี้ก็จะมีระยะทางประมาณ สิบสามจุดสาม กิโลเมตร แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่เริ่มงานอย่างเป็นรูปธรรมสักทีค่ะ ใครที่สงสัยเรื่องรถไฟความเร็วสูงที่อยุธยาว่าจะสร้างเมื่อไหร่ แล้วจะใช้ได้ตอนไหน วันนี้สรุปให้เข้าใจง่ายๆเลยนะคะ อย่างแรกเรื่องตำแหน่งการก่อสร้างปัจจุบันเนี่ยยังคงใช้แนวทางพื้นที่เดิม แต่มีการปรับรูปแบบสถานีให้เหมาะสมกับพื้นที่เมืองเก่าอยุธยา ลดความสูง และลดผลกระทบด้านทัศนียภาพ เพื่อให้สอดคล้องกับการอนุรักษ์โบราณสถานค่ะ ส่วนกำหนดการก่อสร้างโครงการช่วงกรุงเทพนครราชสีมา โดยเฉพาะช่วงบ้านโพพระแก้ว และงานที่เกี่ยวข้องกับสถานีอยุธยา อยู่ระหว่างการเตรียมงาน และทยอยดำเนินการ คาดว่าจะเริ่มเห็นงานก่อสร้างชัดเจนมากขึ้นในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปค่ะ แล้วเราจะได้ขึ้นใช้บริการในปีไหนกันนะ ก็คงต้องอดใจรอกันอีกนิดนึงค่ะ เดิมเนี่ยเคยตั้งเป้าหมายเปิดให้บริการในช่วงประมาณปี พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต่จากความล่าช้าในการก่อสร้างในหลายส่วนเลยปัจจุบันคาดว่าจะเปิดให้บริการหลังปี พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นต้นไป โดยยังรอประกาศกำหนดการที่ชัดเจนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่สถานีรถไฟบางปะอินเนี่ยก็มีการก่อสร้างชานชาลาสูงค่ะ เพื่อรองรับการขึ้นลงของขบวนรถไฟที่ ห้าสี่ศูนย์ และ สี่แปด ทำให้สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้นค่ะ ขบวนรถไฟที่ ห้าสี่ศูนย์ และ สี่แปด เนี่ยก็จะเตรียมให้บริการนะคะ เป็นรถไฟชานเมืองปรับอากาศในอนาคต ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทาง โดยเฉพาะกลุ่มพนักงาน และผู้ที่เดินทางเข้าเมืองเป็นประจำค่ะ ช่วงนี้เราก็จะเห็นเสาตอม่อเรียงรายต่อเนื่องกันตั้งแต่บริเวณสถานีรถไฟบางปะอินมาเลยค่ะ ตอนนี้เสาตอม่อส่วนใหญ่สร้างเสร็จแล้ว และรอการประกอบโครงสร้างเซกเมนต์คันทางวิ่งแบบยกระดับต่อเนื่องตลอดแนวเส้นทางค่ะ ซึ่งเมื่อเริ่มติดตั้งเซกเมนต์ก็จะเห็นรูปทรงของทางรถไฟความเร็วสูงชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆในบริเวณนี้นะคะ ซึ่งในสัญญาที่ สี่ขีดสาม ช่วงนวนครบ้านโพก็จะก่อสร้างเป็นทางรถไฟยกระดับระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตรค่ะ งานก่อสร้างทางวิ่งเข้าศูนย์ซ่อมบำรุง งานอาคารสิ่งปลูกสร้างรองรับระบบรถไฟฟ้า งานระบบระบายน้ำ งานรื้อย้ายราง ระบบสาธารณูปโภคต่างๆ และงานอื่นๆที่จำเป็นสำหรับโครงการค่ะ โดยบริษัทกิจการร่วมค้า ซี เอ เอ็น มูลค่างานก่อสร้าง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ล้าน สามแสนห้าหมื่นห้าร้อย บาทถ้วนค่ะ และสำหรับการพามาชมงานก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงบริเวณสถานีรถไฟบางปะอิน จังหวัดอยุธยา ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ท้ายคลิปเนี่ยเราจะปิดภาพด้วยขบวนรถเร็วที่ หนึ่งศูนย์เก้า ต้นทางสถานีกรุงเทพอภิวัตร ปลายทางสถานีเชียงใหม่ที่กำลังวิ่งผ่านแนวงานก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงในสัญญาที่ สี่ขีดสาม ช่วงนวนครบ้านโพอย่างสวยงามค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ